สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ 77UPLive นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราล็อกอินเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวให้ไปที่คาสิโนนะครับคุณผู้ชมในนี้จะมีพวกบาคาร่าเกมสล็อตหลายค่ายเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโจ๊กเกอร์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมกดทางขวานะครับ เติมเครดิตเข้าไปนะ เติมไป500นะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เนาะโอเคเริ่มเกมเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับพวกยูฟ่าหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมไม่แน่ใจนะครับน่าจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มีเกมใหม่มาลงเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคก็เดี๋ยว เล่นเป็นเกมใหม่บ้างแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเป็นเกมมวยเนาะ มาลุยกันนะผมขอโหลดเข้าเกมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยได้วงปี่ด้วยนะ <laughs> โอเครายจ่ายนะครับคุณผู้ชมดูได้จากตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ตัว I เนาะ Y นะครับแล้วก็เป็นโบนัสเนาะแล้วก็ scatter อ๋อมี2 feature ด้วยกันนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวต้องไปดูในเกมนะครับอันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับมันเป็นเกมใหม่เนาะ ประมาณนี้แล้วกันเกมนี้30รายแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา bet สัก18ก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยขยับเพิ่มแล้วกันเนาะ โอเคผ่านไปนะครับ โอ้ scatter มาลงได้ทุกช่องเลยนะคุณผู้ชม สวย9นะครับคุณผู้ชมแค่9บาทนะ น้อยนะผมว่าน้อยนะคุณผู้ชม วันนี้270เลยเหรอโบนัส270เลยเหรอ เอ้ย มันจะเข้ายังไงอะเข้าไหม เฮ้ยไม่เข้าคุณผู้ชม โอเคเฮ้ย scatter ว่ะ โอ้โหไม่ลงคุณผู้ชมไม่ลงนะครับ ไม่ลงโอเคไม่เป็นไร ไปลุยกันต่อเลยนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ เอ้ยลงปะ เอ้าลงมาแล้วนะ ลงเอ้าลงแล้วเฮ้ยคือแบบนี้คือเข้าเหรอแบบนี้คือเข้าใช่ไหมคุณผู้ชมสงสัยมันต้องมาลายเต็มนะครับถ้ามาลายเต็มนี่คือเข้านะครับคุณผู้ชมอุ้ยแล้วอันนี้360อ่ะ อันนี้360คุณผู้ชมได้มา5 free spin นะครับ ยังไงอ่ะคือเปิดเหมือนคล้ายๆเกมเปิดถุงเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจูนก่อนนะคุณผู้ชม <laughs> ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ อันนี้ลง2ตัว อ๋อ ลง2ตัวได้2 free spin เหรอ โอเค ได้1 free spin นะครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วมันจะรวมยอดให้นะครับ คล้ายๆกับเปิดถุงนะครับคุณผู้ชม คล้ายๆกับเปิดถุงนะครับ นี่ครับ รวมมาแล้วดูตัวตีครับผม 360 แล้ว ตัวนี้ตัวเดียวคือแบบสุดเลยนะครับ อุ้ย 900 พอดีเลยครับผม นี่คือชนะมา 900 แล้วนะคุณผู้ชม นี่คือ bet ที่ 18 นะครับ นี่คือ bet 18 นะคุณผู้ชม ชนะมา 900 นะ เฮ้ย น่าสนใจนะเกมนี้ น่าสนใจนะครับ scatter ไม่เกี่ยวเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้บวกมาประมาณ 684 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับ แต่ว่าจะไม่เกิน 1,000 นะครับ ก็เก็บกำไรไว้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขยับ bet ดีกว่ามั้ง ไหนๆก็ไหนๆละ ผมว่าขยับ bet เพิ่มดีกว่าว่ะ เนาะ เดี๋ยวดูตานี้ก่อนละกันนะครับ อ่ะ โอเค ขยับ bet ขึ้นมานะครับ มา ลุยกันเลยนะครับ เหลือ 91 บาทพอนะครับคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้แค่ 10 บาท ข้างนอกจ่ายน้อยนะ แต่มันมีโบนัสหลายต่อนะครับคุณผู้ชม มันมีโบนัสหลายต่อนะครับ ก็น่าสนใจอยู่ น่าสนใจอยู่นะครับ อันนี้คือตัวอะไร โอเค เฮ้ย เดินมาเตะเป็นวายเฉยเลย <laughs> งงกับเกมว่ะ <laughs> โอเค อ่ะ เริ่มเงียบไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรละ ก็ไว้เท่านี้ละกันคุณผู้ชม เหลืออยู่ 1,000 นะครับ ตีซะว่ากำไรประมาณ 500 เนาะสำหรับวันนี้ ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ได้ ID ได้ที่มุมด้านขวาบนนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปก็ได้เนาะ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกัน ไว้ครั้งหน้าผมจะแนะนำเกมอะไรก็กดติดตามไว้คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ